Job info กี่ copy เอาอันเดียวก็พอ
อันเดียวพอ
เปลืองโลกร้อน
Match auto tray select to use match
เอาไปใส่
สองร้อยหกถึงร้อยสามห้ากรัม
ฮะ
ถ้าเกิดมันเด้งอย่างนี้ขึ้นมาครับมันมันเป็น conflict กับบางฟังก์ชันอยู่ก็กดโอเคไป
กดโอเคไป โอเค automatic select เดี๋ยวนะอันนี้
โค้ด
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 เออโค้ด
Composite Define paper เท่าไหร่วะ S R A สามอ๋อ ก็ A สามนั่นแหละ
A สามอยู่อ่า
หมิวนี่ยังมี S R A นะ
อ่านี่ S R A สามกี่แกรมร้อยร้อยหกร้อยสามห้า
ไม่มีอ่ะ
นี่ได้ปะ
ก็เลือกกัน
ร้อยสามห้ามันต้องเกินร้อยสี่สิบ
เลือกกระดาษกลางๆแล้วเป็นกำหนดกำหนด costume ไอ้นั่นเองเปล่า
ข้างล่างมัน
กด A สามตรงนี้เปล่า
ไม่มี มันเป็นกระดาษพิเศษด้วย
อันนี้อันนี้ก็อะไร
เออเขาตั้งค่าเอาไว้น่าจะมีอยู่ในนี้ถ้ามันมันเป็นร้อยสามห้าเอาเป็นร้อยสี่สิบแล้วมันเป็นโค้ดเหมือนกันใช่ไหมโค้ดเหมือนกันด้วย
โค้ด
เออ
นี่มันโค้ดเทคเว้ย color text เนี่ย
ทำทำพี่บอส
ครับ
S R A สามนี่ใช้ตัว
เอ่อไม่ใช่ตรงนี้ เราต้องหาหัวข้อที่มันเป็น paper size แล้วมันเป็น paper catalog ถูกปะคนละหัวข้อกัน
Paper size ลงมาข้างล่างอีก A สี่อ่ะ เห็นป่ะ นั่นอ่ะ เออ นั่นแหละ
อ่า ตรงนั้นแหละ
S R อ๋อ เราก็เลือก A สามไปเลยถูกไหม Paper Catalog ไม่เกี่ยวหนึ่งสองสามสี่ครบ
แล้ว โอเค
โอเค
แล้วไงต่อ
มันต้องกดปริ้นไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ก็มันเกียร์ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มันจะมี
อีกอันหนึ่ง
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ปริ้นป่ะตรงคำว่าปริ้นป่ะ
กดปริ้นแทน
ไม่ไม่เลือกก่อนป่ะ เป็น process and
งั้นน่าจะเป็น print and hold
เออ
พอปริ้นแล้วมันจะไปล้อ
ไว้เขาบอกให้นิยม print and hold ไว้
อ๋อโอเค
print and hold
ปริ้นไม่ได้เหรอ
print and provide ไม่มีมี print and hold
ดูปุ๊บก่อนก็ได้ดูปุ๊บก่อนรอบนึง
ไม่ได้เหรอ
ดูปุ๊บก่อนรอบนึง
ความสนุกของเรา
แดงเนี่ย
แดง
ไม่ใช่มันผิด
ไว้ in tray สองร้อยสิบร้อยสามห้า S E F ก็ถูกไปแล้วด้วย
ไม่ได้ใส่หรือเปล่า
เราต้องกด
เขาไม่ได้ใส่ job info
เขาไม่ได้ใส่นะ
เขามีกระดาษเปล่า
หมิวคลิกที่อันนี้แหละคลิก
เอ้ยถ้าไม่มีกระดาษแล้วเขาบอกว่าจะไม่มี
มันไม่ได้ใส่กระดาษอยู่ปะนะ
มันจะขึ้นสีแดง
ตรงนี้มันจะขึ้นอยู่แล้วถ้าไม่มี
มันขึ้นว่า
ถ้าไม่มีมันต้องขึ้น
หมิวคลิกที่ไอตัวงานคลิกที่ตัวงาน
คลิกที่ตัวงาน
คลิกที่ตัวงาน
Cancel ก่อน
แล้วก็ cancel
กลับมา
ใจเย็นใจเย็นอย่าถูเพื่อน
แล้วกดตั้งใหม่
เอาเมื่อกี้เลือกไล่ผิดอ่ะมันขึ้นมานะ
มันบอกว่า
ได้อ่านปะ
ถูก
มันขึ้น
โหลด เอ สาม ตึ๊ดตึ๊ดแกม
มันบอกกระดาษ
อิน เค สอง
อุ้ยหน้าเข้ากล้องไม่ได้ไม่เข้าหรอก
ก็ถูก K สอง
มีกระดาษ
จบไปแล้ว
มีครับ
จะไม่โกไปตั้งกระดาษแล้ว
ก็ถูกแล้วร้อยหกร้อยสามห้า A สามถูกแล้วโค้ดถูกแล้ว
จออินโฟ
Job info
ไม่เต็ม
ก่อน
Job info มันมีแค่จำนวนก็หมดแล้ว
โอเค
เอาไปดูไม่เดิม
มันเป็น
กูไม่ละกูไม่ละมึง
พี่เห็นจุดผิดแล้วแหละ
มันกระดาษ
ตรงไหนอะ
แต่พี่ให้ลองหาดูก่อน
แปลว่ากลับไปหน้าเมื่อกี้หนูกลับไปหน้าเมื่อกี้
หน้า media เนี่ยแหละ
มันเป็นโค้ดหรือ uncode กันแน่ขอกลับไปดูอีกทีดิ
โค้
โค้ด
เคสองเนี่ย
หมายความว่าขายผิด
มันบอก
ที่ เค สองเขียนอยู่ว่าโค้ดเออก็เลย
สามโค้ดตัวนี้
เอาก็ถูกแล้วไงหนู
cancel cancel
cancel ก่อน
Property
หน้า media เมื่อกี้ถ้ากันมาแต่ดูแล้ว
เย้มันแปลว่าอะไร
ไป อย่ามาทำไปฟังไม่รู้เรื่อง
ก็มันไม่รู้เรื่อง
ให้ผิดถามพี่จำไว้
อ่ะ media
media
อ๋อตั้งห้าบาท
แล้วมองสิ
ไซส์ผิดเหรอ
ร้อยหกร้อยสามห้ากรัม
Paper size อ่ะ
มีคำว่าไว้หรืออะไรแมท
ยี่สิบโค้ดเลย stop นะอย่าบอก
มันเป็น S R A
A สามอ่ะ
A สามเปลี่ยนปะ
มันไม่ใช่ A สามเลือกใหม่ดิ
นะเลือกใหม่นะ
A สามมาอ่ะ
มันมีนะพี่เห็นอยู่แวบ
ลงมาอีกข้างล่าง S R A สาม
ๆสุดแล้วสุดแล้ว
สุดแล้ว
อ๋อ
นั่นไง S R A สามนั่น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 
ไหนวะ
กูจะตีมึงดีไหมเนี่ย
ด้านหลังหรือด้านหน้า
นี่
อ๋อ
S R A สาม
นี่แหละถูกแล้วล่ะ
มองไม่เห็นตาไม่ดี
ไปสั่งปริ้น
ก็อย่าไม่ดีบ่อยนะ
เดี๋ยวพี่พาไปตัดแว่นแล้วหนูถึงจ่ายตังค์เอง
อ่ะออกละ
เฮ้ยแว่นกรอบก็มีแล้ว
ใช่
ลองดูดี
กลับมาละกลับมาละ